สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะอัลบั้ม Butter กันค่ะทุกคน ซึ่งโปสเตอร์กับของแถมนะคะ จะตามมาทีหลังเพราะว่าเอ่อของยังมาไม่ครบนะคะ ทางร้านแจ้งเราเอาไว้แล้ว เราเผลอเราแกะไปแล้วค่ะนิดนึง เราตื่นเต้นมากเลยอะทุกคนอยากได้การ์ดอยากได้การ์ดจองกุกมาก แต่ได้ใครก็ได้ค่ะ ฟิล์มอยู่นี่นะคะ ฟิล์ม ได้ฟิล์มจองกุกนะคะทุกคน ตามจริงแล้วทางร้านให้เลือกได้ตามลำดับนะคะลำดับการโอน ไม่มีดวงค่ะ แต่มีเงิน <laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่น ไม่มีเงินค่ะบิ๊กฮิตคือขายของเก่งมาก นี่ทุกคนน้องแบบ size mini น่ารักน่ารักมาก เรามาเริ่มแกะกันเลยเนาะ เริ่มที่สีเหลืองก่อนเลยละกันนะคะทุกคน จะมีแผ่นซีดีนะคะ สติกเกอร์ ทุกคนเราลืมเคาะเมนนะคะ แล้วก็แผ่น การ์ดรวมนะคะ ขอปิดการ์ดกับ message ไว้ก่อนละกัน มาดู photobook กันดีกว่าค่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ก่อนนะคะ มาดู photobook กันก่อน อืมกาวี ซีกรุ๊ปนะคะ โกยพี่โฮปหล่อมาก ดูดีหมดเลย พี่จิน พี่จินก็หล่อเหมือนกัน พี่กาจะฆ่ากันทางอ้อมหรือเปล่าคะ อืม มีสามคน เราไม่กล้าแงมมากอะทุกคนเรากลัว หลายๆคนอาจจะดูรีวิวมาบ้างแล้ว อุ้ยน้องแพร อุ้ยพี่น้ำจุนหล่อมาก น่ารัก น่ารักมาก เวอร์เวอร์ขาวดำดีมากค่ะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็น อุ้ย จงกุ๊กเมนของหนูเอง เมนของเราเองนะคะ ทุกคนแบบว่าดีมาก ดีมากๆ อืม โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน การ์ด อืม เหมือนจะเห็นแล้วว่าได้ใคร ปิดไว้ก่อน ทุกคนเราต้องปิดไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเหมือนแบบที่ตั้ง standee นะคะ นี่นะคะ มาต่อกันที่สีส้มเลย นี่นะคะสีส้ม เรามาถ่ายคลิปตอนเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าพัสดุเพิ่งมาถึงเนาะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยจริงๆนะคะทุกคน แต่ถ้าบางช่วงเสียงดังจริงๆเราก็จะ ขออภัยเป็นอย่างสูง เราก็จะอะไร เราเป็นคนที่เก็บซีลของไว้เกือบทุกอย่างเลย เราต้องเรียกเมนก่อนนะคะ โอ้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 ยทุกคนนี่คือการ์ด การ์ดอยู่ตรงนี้ เราขอปิดไว้ก่อนนี่นะคะ การ์ดอยู่นี่เราเอาวางไว้ตรงนี้เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นซีดีนะคะ แล้วก็การ์ดรวม สติกเกอร์ค่ะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็น้องสองแผ่น แล้วก็เป็น stand เหมือนเดิม แล้วก็รูปรวมนะคะ นี่เป็น photobook เนาะ ทุกคนเราบอกว่าเราชอบเวอร์นี้มาก เวอร์ไปทะเล พี่จีมินคือฮอตปอดแตกมากนะคะทุกคน หล่อมาก พี่จินก็หล่อ หล่ออะไรขนาดนี้ อุ๊ย สามหกหนึ่งสามด้วย น่าจะเป็นหนึ่งสามหกหนึ่งสามนะคะ รูปดีมาก อุ๊ยจงกุ๊ก รูปนี้เห็นไปแล้วนะคะ คือแบบว่าอยากแกะอัลบั้มพร้อมคนเกาหลีมาก เพราะว่าไม่อยากโดน spoil แต่ก็โดน spoil เต็มทวิตไปเลย ไม่เข้าใจนะคะ อุ๊ยป่าหล่อมาก พี่นำจุนหล่อมากนะคะ พี่ก้า ตาย ตายแล้ว อุ๊ยลูกสาว น่ารักมากเลยอ่ะ น้องแท น้องแทน่ารักมากเลยลูก น่ารัก น่ารักมาก น่ารักมากๆ พี่จิมินมองลูกสาวดิฉันนะคะ พี่เจโฮปพี่เจโฮปผมสีนี้ เพราะว่าผัวเกินไป หล่อเกินไปนะคะ น่ารักมาก คุณคนนี้ ดูดีมากเลยทุกคนคือว่าทุกคนดีมาก น่ารักมาก เวอร์นี้น่ารักมาก น่ารักทั้งสองเวอร์เลยนะคะ ดีมากเลยอะ ค่ะทุกคนเราก็มาถึงขั้นตอนการลุ้นการ์ดนะคะ ก็คือ message อะไม่ซีเรียสเพราะว่า เพราะว่า message เราไปหาดีลมาแล้วโอ้ ได้น้องแทกับ พี่น้ำจุนนะคะไหนดูน้องแทหน่อยสิ น่ารักมาก น่ารักมากนะคะ สีส้ม แล้วก็พี่น้ำจุน โอ้ยหล่อมากหล่อมากแม่หล่อมาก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  อันนี้ก็จะเป็นใบ cer นะคะ เรามาถึงขั้นตอนแล้ว เมื่อกี้เห็นแล้วว่าสีเหลืองเป็นใคร เราจะมูค่ะจงกุ๊กจงกุ๊กมาสักใบเถอะจงกุ๊กมาสักใบนะจงกุ๊กนะ หนึ่งสองสาม โอ้ยน้องแท้กับพี่จีมินนะคะ เมื่อกี้เราเห็นพี่จีมินไปแล้วแหละอุ้ยน้องแท้น่ารักมาก น้องแท้น่ารักมาก ค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปจนจบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ